โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องนะฦๅชา Channel เราก็กลับมาเจอกันอีก นะครับ อีกวันหนึ่งที่ ผมก็ จะได้มาทำคลิปแบ่งปันความรู้นะครับ เท่าที่ผมได้ศึกษาค้นคว้ามานะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้จะเป็น พระสีวลีของ หลวงพ่อตี๋ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้คือหลวงพ่อกวยก็เสกนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เหมือนจะเสกปีหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ มันจะมี3อย่างนะที่ผมจำไม่ผิด จะมีพระสีวลี แล้วก็หนุมานหักศร เนื้อดินเหมือนกันนะครับ แล้วก็เศียรพ่อแก่นะครับ แต่อันนี้ข้อมูลที่ผมเอามาคุยวันนี้ก็คืออ้างอิงมาจากหนังสือนะครับ หนังสือเล่มหนึ่งเป็นของผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ไม่ได้ จะ พาดพิงให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็คือคุณไตรพลนาคสมบูรณ์เป็นผู้เขียนและเรียบเรียงนะครับ เป็นหนังสือชื่อว่าเรื่องเล่าเคล้าปาฏิหาริย์นะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ มีทั้งข้อมูล ชีวประวัติปฏิปทา แล้วก็ เรื่องราวอภินิหารต่างๆ แล้วก็เคล็ดวัตถุมงคลด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นที่รวบรวมไว้ที่ทางคุณเบนเขานะครับ ได้รวบรวมมานะ ก็ลองไปหาศึกษากันดูนะครับ ผมก็อ้างอิงจากหนังสือนะครับว่า รุ่นนี้หลวงพ่อตี๋ท่านได้ทำแล้วก็ฝากให้หลวงพ่อกวยปลุกเสกด้วย รวมทั้งหมดเนี่ย หลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อตี๋เนี่ยจะปลุกเสก ระยะเวลาทั้งหมด3ปีนะครับรุ่นนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ชมเนื้อหานะครับ โอเคครับผมขออนุญาตครับ เนื้อหาใกล้ๆก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ3ปีก็ เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในการปลุกเสกรุ่นนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่พอสมควร3ปีนะครับ ตอนนี้คือปกติผมเลี่ยมแล้วผมก็เลยแกะออกมาทำคลิปนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ผิวขององค์พระอันนี้น่าจะเป็นคราบ นะครับเขาทำการเก็บไว้นะสมัยก่อนนะครับ เก็บไว้แล้วก็เป็นคราบความชื้นเป็นพวกอะไรเนี่ยมันก็ ก่อกับผิวพระนะครับ เนื้อพระก็จะเป็น ดิน นะครับเป็นเนื้อดินแต่ละเอียดนะ ละเอียดนะครับ แต่ก็จะมีความร้าวนี่ ซึ่งเกิดจากเวลาระยะเวลาที่ผ่านมานะครับนี่ตรงขาของพระศิวลี นะครับ นี่เป็นกระเทาะ ออกไปนิดนึง ก็ องค์พระเนี่ยจะมีความบางนะครับมีความบาง ไม่หนามาก แต่ถ้าหนาๆ แล้วมันหนาเกินไปเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าของเก๊มีเยอะนะ ครับ รุ่นนี้จะมีเท่าที่ผมเคยเห็นจะมี เนื้อผงน้ำมันด้วยนะครับ เนื้อผงน้ำมันเนี่ย จะหายากกว่า นะครับแต่บางพิมพ์เขาบอกว่ามีเนื้อผงน้ำมันแล้วก็มีเนื้อผงพุทธคุณด้วยแล้วก็เนื้อดินแต่เท่าที่ผมเคยเห็นนะ จะมีเนื้อผงน้ำมันกับ เนื้อดินนะครับ ก็ประมาณนี้ ผิวองค์พระก็จะเนียนอันนี้เป็นรอย กระดาน หลังกระดานนะครับเป็นสีวลีหลังกระดาน หนุมานหักศรเนื้อดินก็จะเป็น หลังก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ เนี่ยรอยปัดๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของหนุมานเนี่ยมันจะมีเนื้อดินกับเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วก็เก๊ดีนะต้องดูนะครับ เก๊ดีเนื้อดินก็มี นะครับ ของเนื้อดินก็เนื้อเขาก็จะใหม่ๆ นะครับไม่ค่อยมีอายุแล้วก็เป็นเนื้อดินเผาแต่ว่ามันเผาแบบ มันแดงแจ๋เลยนะครับแล้วก็ มันพิมพ์ทรงอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้นี่ก็คือส่วนรายละเอียดมันมีไม่มากนะ แต่ถ้าผมดูในส่วนตัวผมผมจะดูตรงนี้ นะครับเนี่ยตรงนี้คมมันจะคมแล้วก็นูนดูมีมิตินะครับ มีมิติ แล้วก็ขาเนี่ยตรงนี้ผมจะดูส่วนตัวผมนะครับแล้วก็ตรงชายจีวรของ หลวงพ่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมหาอะไรชี้ให้ดูดีกว่า นะครับ จะได้เห็นภาพกัน ตรงนี้ นี่นะครับ บริเวณนี้นะทุกคน บริเวณนี้นะครับ จะมีมิติคือจะหนาเนี่ยจะยกหนาตรงนี้ นี่ส่วนตัวผมนะครับ จะยกหนาแบบนี้ คือถ้าของเก๊มันจะดูตื้นๆเบอร์ๆนะครับ มันไม่ค่อยมีมิติในส่วนของตรงจีวรเนี่ยนะครับ แล้วจุดต่อมาคือตรงนี้ตรงคล้ายๆถุงย่าม บาทหรือว่าถุงอันนี้เป็นบาทนะ ไม่ใช่ถุงย่ามนี่คือถุงย่าม นะครับ คือเขาจะ ยกขึ้นแบบมีมิติหน่อย นะครับ จะมีมิตินิดนึงตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปักแสงก่อนทำไม นะ ก็ประมาณนี้อันเนี้ยมันจะมีมิตินิดนึง นะครับ นี่คือกรดแล้วก็ หู เนี่ยด้านนี้ก็จะคมด้านนี้จะ อันนี้นิดนึงจะกลมๆแต่เนี้ยมันจะยาวนะครับ นะ แล้วก็บางองค์ที่ติดชัดเนี่ยตรงถุงย่ามหรือว่าเป็นน่าจะเป็นน้ำหรือเปล่า นะครับเป็นการคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นขวดน้ำอ่ะการน้ำคือจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ยการน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นคล้ายๆแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นขวดน้ำแล้วก็เป็นซองอ่ะนะครับก็จะติดชัดตรงเนี้ยจะเป็นเส้นเป็นเส้น นะครับก็ลองดู มีขอบซ้อนไหมนะครับแต่นี่เป็นขอบปิ้นนะครับ นะ ก็ลองศึกษาดูแต่ของเก๊ดีนะ บางองค์ถ้าติดชัดนี่ประคำนี่ก็ติดนะครับ แต่เนี้ยคือมันแท้นะครับความหนานี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ความหนาขององค์พระเนี่ยผมจะเทียบกับเหรียญ10 บาท นี่นะครับ คือองค์ของเขาอ่ะมันจะบางจะมีความบางนะครับ อันนี้จะอยู่ที่คน ตอนเขาไอ้ปาดแล้วก็กด ความเรียบร้อยด้านหลังหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวไว้ผมมีได้มาอีกผมจะมาทำให้ชม เนี่ยความหนาจะประมาณนี้ นะครับ นะขององค์พระนะประมาณนี้ เท่ากับเหรียญ10 บาท นะครับ อันนี้คือจะเป็นด้านหลัง ลายกระดาน นะครับ เนี่ยเป็นเส้นเนี่ยพยายามจำเส้นให้ได้นะครับ เส้นนะ นะครับถ้าดูไปนะจะเส้นด้านหลังตรงเนี้ยมันจะเหมือนพระสันนะครับ ด้านหลังของพระสันนะลองสังเกตดูนะครับพระสันนั่ง นี่ก็ขอบปิ้นออกมาด้านหลัง นะครับ นี่จะปิ้นออกมาด้านหน้า นะครับก็ หนุมานเนื้อดินก็มีนะครับหนุมานหักศรด้านหลังก็จะเป็นลายนี้เลยแต่ถ้าของเก๊เท่าที่ผมเคยเห็นนะมันจะมีหลายเวอร์ชั่นเท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยมันจะมีหลังไอ้ลายเนี่ยลายเส้นไม้เนี่ยละเอียดกว่านี้ แล้วก็คล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าละเอียดกว่านี้ถ้าเป็นผมนะผมไม่เอาเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของเลียนแบบอะนะครับ แล้วก็บางองค์คือเรียบไปเลย เขาเรียกว่าบางเวอร์ชั่นนะของเก๊มันจะเรียบมันจะไม่มีเส้นไอ้นี้ติดแต่บางองค์มีแต่ตำแหน่งในการรีดอะถ้าเขารีดมันขยับนิดนึงอะไอ้รอยเส้นกระดานตรงนี้มันอาจจะขยับได้แต่เราก็ต้องดูความเป็นธรรมชาติบวกกลับไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ด้านหลังนี้ก็เป็นตัวช่วยได้เยอะอยู่พอสมควร เนี่ยคือองค์ของเขามันจะมีมิตินะครับจะมีมิติเนี่ย คือในความเบลอเนี่ยมันก็ยังมีมิติอยู่นะครับทุกคน ก็ลองสังเกตดูแล้วก็ถ้าเจอตาม เผื่อฟุกนะเจอถามตามแผงตามอะไรพวกเนี้ยก็ลอง อันนี้ดูนะครับ โอเคครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนื้อของเขาก็จะประมาณนี้แต่เดี๋ยววันหลังเนี่ยถ้าผมได้มาเพิ่มเป็น หนุมานหักศรหรืออะไรพวกเนี้ยหรือพระศรีวลีเนี่ยผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าของแท้มันเป็นยังไงเพราะว่า ช่วงก่อนนี้ผม เอามาแพงถือว่าแรงมากราคา นะครับ ช่วงนั้นนะ ก่อนที่คนเขาจะรู้อะครับ ว่าหลวงพ่อกวยได้เสก นะครับช่วงนั้นนะ แล้วก็หลังๆมาเขารู้เสร็จนี่ก็คือราคาก็อัพนะครับ นี่นะด้านข้างก็มีมิตินะครับ นี่ จะเอียงให้ดู นี่นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอกลับลากันไปก่อนนะครับสำหรับพระศรีวลีหลวงพ่อตี๋สำนักสงฆ์เขาเขียวหลวงพ่อกวยร่วมเสก นะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ